แต่ว่าฮูไปพร้อมทั้งนั้นพร้อม เจ็ดบาท เตรียม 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 เตรียมไล่ เตรียมไล่
อยากมีหมู่หลิ้น
ออก ออกมาพี้ สายฟ้าแลบ
ออกมาพี้ลูก
มาพี้
น้องแฮงหมุนเข้าไป
มักตัวใดเอ่ย มักตัวใด มักอยู่บ่ มาโชว์ใช่เบิ่ง
จะขึ้นนอนเนี่ย ข้อยบ่มักตัวนอน เจ้าเขา ข้อยก็มักแล้วนี่
หามายังซั่น มันบ่แม่นสิน้ำหม้อนะ มันยังนั่น ไปจกเด้ แต่ว่าไคแน่ แต่มันอยากครึมๆ เนาะมื้อนี้เนาะ ภาวนาว่าฝนเอ้ยอย่าตกเด้อ ว่าซั่น <laughs> เอา สวัสดีสายฟ้าแลบ จังได๋อยากเฮ็ดปีแล้วแหละบาดนี้เนาะ เข้านี่บ่แล้วเทื่อแล้ว หน่อยเดียวนี่บาด เฮ็ดแต่ปี โอ้ ทางนั้นก็ใส่ละ ตอก เถิมๆ อยู่เนาะ <laughs> แน่ก็คักเด้อ แน่ก็คักเด้อ <laughs> แน่ก็คัก แน่ก็คัก <laughs> หยอกพอแล้วดอกพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดจักคนกะ สองคน โอ้
เมื่อยเด้
เมื่อย เมื่อยก็เกาะซอยกันเขาเดียวหนึ่ง ไป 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 ไปเกาะซอยกันไป ไป ไป เกาะซอยเพิ่นให้มันแล้วก่อนจังไปเฮา
ไปใช่
เอ้า ไปใช่ก็ไปเลย ไปพักผ่อนพักหยังแล้วก็ไปเลย ดีกว่านั่งหาวเวิร์กๆ อยู่นี่ว่าซั่น
เฮ็ดปีไป
บ่เฮ็ดแล้ว เฮ็ดปีเนาะ เฮ็ดแต่ปี เออ ไปซำเกี่ยวนี่แล้ว สิเฮ็ดให้หารไป เอาพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มาต่ออีกคลิปพี่น้องเอ้ย สิมาตะลุมแจนี่ให้มันแล้วก่อนพุ้น ป้าไว้อีกแจนึง อีกแจนึง จงไว้เฮ็ดกระปูกบ่เนาะ บ่ได้เอากระปูกนำสายฟ้าแลบก่อน มันงามคักเลย สายฟ้าแลบเขาเพิ่นน่ะ โอ้ ควยหนูใช่ฮะ นะ ควยหนู
เอามาขุดก่อน
เออ เกี่ยวเข้ากันมันขุดมันจังไรครับ แต่ว่าอยู่นี่บ่ อ้ายว่าอยู่เนาะ หางไว้เนาะ
หางแก้วก่อน
อยู่ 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 ไปเกี่ยว เกี่ยว เกี่ยว นี่ป้าไว้มันเพียงกัน มัดจังบ่ยาก คุณเจ้ามัดเองบ่ ให้บ่าวยาวมัด
ทีนี้ก็มัดฮุบเลย ฮุบกลางเลย
เพิ่นปั่นทางนี้จักสอบ สอบจักสอบพอ
แต่เก่าให้ มันอยู่นี่ส่วนหลายเขาปั่นรถมาเกี่ยวเลยนะ
เออ
คนละเป็นสอบ เป็นสอบ แล้วเป็นสอบรถ สอบหนึ่ง 40,000 โล
เอาเงินให้
โอ้ เดี๋ยวบ่ได้เว้าเรื่องข้าวเนาะ
แล้วเป็นข้าว แล้วเป็นเงินสอบ สอบหนึ่งนี่ เขาได้เป็นร้อย หน่วยร้อยสักก็ได้
แบบทางบ้านนั่น สมมุติว่าได้ 20 สอบแล้วเพิ่นหักมาสอบหนึ่งสินะ
โอ้ อันนี้คันบ่กว่า
20 สอบ สอบหนึ่ง
ที่นี่ 10 ก็มันสอบสองคุณบอก
โอ้ แม่ทำไรเป็นสอบก็สอบหนึ่ง 10 20 พันเนาะ เจ้าก็เลยเอาหลาย ทางบ้านบัดยัง ทางบ้านบัดยัง 20 อยู่ 20 สอบ 20 สอบต่อสอบหนึ่ง ไปแล้ว ไปแล้ว ใกล้สำเร็จแล้ว น้อง น้อง น้อง
โอ้ คือจะไปที่โกนบ่ฮะ
แม่น
ไปตัดบ่
บ่ ได้ไปนอนอยู่ที่นี่แหละ บ่
เฮ็ดเฮือนบ่อยู่พุ่นเลย
แม่น ส่วนหลายก็เฮ็ดเฮือน เฮ็ดนี่ โอ้ย หลายเลยครับ เฮ็ดโบสถ์ก็ได้
บ่เตียงก็บ่เตียงเราลงมาหาเลย
โอ้ บ่เตียงเอายังไปลาวใต้อีกนี่
มื้อนี้เราลงก็มาแล้ว
บ่ หาเรามาแล้ว
มาแล้ว
ถามเราเลย
เราอยู่เฮือนบ่มีเสียง บอกเฮา บอกเฮา
ตอนนี้บอกเจ้า ตอนนี้เรามาแล้วบ่เนี่ย
ยัง เราบอกเมื่อวาน
เออ วาน
มาแต่เมื่อคืน
น้องเราอะ ตอนนี้ว่าน้องเหรอ
บ่แหละ น้องไปนำกัน
เออ น้องไปนำกัน
น้องเราน่ะบ่ลี
เคยไปคิดได้
ฮะ
เขาวิ่งกับสายนี่คือกันเนาะ
บ่มีเรามา
บ่ลี ผู้ใหญ่ทางใดจะเฮ็ดอันโครงหลังคาให้นี่สายผ้า บู โอ้ย ลุกลุก สะบ่จักอีก ไปเมือเสียมเจ้าวันนี้ เจ้า
เห็นอยู่ว่าหูแผ่วมัน
ฮะ เอาก็หาด้วย
เห็นหูแผ่วมันอันตรายเลยนะ
สรุปสิหาหูแผ่วก่อนบ่นี่ หนู นี่ เห็นหูแล้ว
มา มา
ອ້າຍວ່າມັນຕ້ອງຢູ່ຕື້ນໆໂລດແຫຼະ ແບບນີ້ນະ. ມັນຫາກຳລັງຂວັດນີ້ເນາະ. ໃຊ້ໝານະ.
ໝາໄດ້ນອນຂອງຕະລາງ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ເອົາສຽມ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ມັນເຫັນ ມັນແປນກ່ອນ ເຜີໆຈັກວ່າໜູທ້ອງດຳຈັກ. ໂອ້ ຖ້າໜູດຳໃຫຍ່ເດ້. ໂອ້
ນີ້ຄືຮູເພວມັນນີ້.
ເອີ ໃຊ່ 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 ແມ່ນບໍ່?
ຮຽບຮ້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍ. ຮູເພວມັນອາລີຕົງນີ້ນະ ເຫັນບໍ່ນີ້ ເຫັນອາລີ.
ຂຸດຮູນໄວ້ຫະ ມັນຫາງຂວັດນີ້ ເອົາກ່ຽວຂຸດກໍຍັງໄດ້. ຈະຂຸດເບິ່ງ ຂຸດເບິ່ງ ລະວັງປູດໄປເດີ.
ຮະ?
ລະວັງມັນປູດໄປເດີເຮົາ ມັນບໍ່ເລິກນະ.
ເລິກຢູ່ເດ້. ໂອ້
ເດ້ ເອີ ຈະໄປຫຍັງ ໄປເອົາສຽມ ໄປ ເພິ່ນເອົາສຽມແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ເວົ້າກັບສາຍຟ້າຄັບ ຖ້າເວົ້າເລື່ອງຫາຢູ່ຫາກິນນີ້ ໂອ້ຍ ດຸຄືຊ່າງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຄືໄດ້ຍິນຂ່າວໄດ້ໂທລະສັບໃໝ່ພ້ອມນະ ແມ່ນບໍ່ສາຍຟ້ານີ້? ຂອງເຈົ້າເອງບໍ່? ເອີ ຜູ້ລະເຄື່ອງບໍ່ຫະ? ເຊັດ ເຊັດ ຕຽມໄລ່ ຕຽມໄລ່.
ອ້າວ ແມ່ນຫູມັນອະກູ
ແພ້ວນີ້ນະ. ກູຈິໂລຈັກເອີຍ ຄືມີເຫຍື່ອ ຫົວ ແຕ່ວ່າໜູມັນກໍເຮັດເຫຍື່ອກັນເດ້. ເອີ ນຳຫັ້ນແຫຼະ ຫູມັນອ້າຍ ເອີ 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 ໂອ້ໂຫ ມີຫູພຸ້ນພ້ອມ.
ເອີ ໄປທາງເຈົ້າ. ເອີ ຂຶ້ນມາ
ຂຶ້ນບໍ່? ແຕ່ວ່າຫູໄປພ້ອມ ທາງນັ້ນພ້ອມ. ເຈັດບາດ ຕຽມ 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 ຕຽມໄລ່ ຕຽມໄລ່. ຮະ?
ໂອ້ຍ
ຕັນເລີຍ
ເລີຍ.
ພຸ້ນເດ້ ຫູໄປພຸ້ນເນາະ ຊັ້ນຂຸດອອກອີ່ຫຼີບໍ່ນີ້?
ມັນໄປຕິດມາເຖິງຈຸດເດ້.
ທາງນັ້ນເດ້ ທາງນັ້ນເດ້ ເພາະອ້າຍເຫັນຮູໄປນັ້ນພ້ອມ. ນີ້ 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 ມັນຢູ່ທາງນີ້ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເອົາ ຈະຈັບ ນີ້ ຈະຈັບ ນີ້ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ໂອ້
ແມ່ນຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ ຜົງມັນຄັກໆນີ້. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ ຢ່າຈຳລັກອອກນຳແກ້ວກ່ອນ ເປີດ ໂອ້ໂຫ ເນາະ.
ເອົາ ຕາຈັບ ຈັບ.
ໂອ້ໂຫ ງູໃຫຍ່ໜຶ່ງ ເອົາ ພຸ້ນເດີ ພຸ້ນເດີ ດຽວອ້າຍຊິລັດທາງນີ້ ງູໃຫຍ່ຢູ່ເດ້.
ໂອ້ຍ ຍັບໄປ
ເຈົ້າ ໂຕນີ້ຢາກງູແຜວນີ້ເນາະ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ອ່ານໄວ້ ເບິ່ງເອົາ.
ຍິງໄປ ຍິງນຳໄປ ໄປ ເອີ ແມ່ນ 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 ຕີນ
ແມ່ນບໍ່ ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ແມ່ນ
ເຈົ້າບໍ່ຕີນກັນເດ້ ໂທເບິ່ງເອົາ ເຫັນຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຕີນເຈົ້າ.
ໂອ້ ທຳຢູ່ນີ້ປຸດແລ້ວບາດນີ້ ເຮີ້ຍ
ຜີແຫຼະ.
ຮະ
ພີ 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 ພີ.
ໂອ້ ໂອ້ຍ
ຄືຫຼາຍແທ້ວະ
ໃຫຍ່ປານນັ້ນບໍ່ເຮີ້ຍເນາະ ລາມໄປເລື້ອຍໆ. ໜູໃຫຍ່ຈັກເລີຍ ເພາະວ່າມັນດັນໄປເລື້ອຍໆ. ສຸດແລ້ວ ແລ້ວເນາະ ລັກອອກແລ້ວຊັ້ນນີ້ ມາຂວັດຊື່ ຈັກວ່າມັນເຮັດຢູ່ບ່ອນນີ້ພ້ອມຈັກ ຢູ່ບ່ອນນີ້ ຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປຊະໄປ ເມືອກ່ອນ ບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງເນາະ ສະຫຼຸບແລ້ວ ໂອ້ຍ ໄປ ໄປ ເອົາເສື້ອໄປ ຖືເມືອນຳ ປີກໄກ່ໜ້ອຍ ບັກຂອງງ່ອງຈັດການ. ເອີ ກ່ຽວເອົາເພື່ອນ ເອີ ມາ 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 ກ່ຽວມາຊະ ໂອ້ຍ ເນາະ ຍັງ
ເຮົາກ່ຽວມາໃຫ້ກະໂດດ
ເຮັດຈັກອັນລະ?
ເຮັດສອງອັນ.
ໂອ້ຍເນາະ ເຮັດເປັນຢູ່ນາ ຢາກໃຊ້ນະຄົນ
ເຮັດບໍ່ເປັນ
ຄົນຫົວໃຫຍ່ນະ.
ເຮັດ ເຮັດເປັນ ເຮັດແລ້ວ ມັນບໍ່ເຄີຍເປັນ. ເມືອແລ້ວ.
ມາເທື່ອໃດມີແຕ່ບໍ່ຢາກໃຫ້ເມືອເນາະ ຊິໄດ້ຮຸບເສື່ອຮຸບໝອນມານອນພີ້ເລັກໜ້ອຍ. ໄດ້ແລ້ວໜຶ່ງ.
ເຮົາຢາກໄດ້
ມັນໄດ້ເຂົ້າຫຼາຍເຮັດຫຍັງ ຂາຍບໍ່? ເອົາໄວ້ກິນຢ່າງດຽວ ເຫັນວ່າຂາຍເນາະ.
เอ้ย บาดนี่ ลองเป่าพร้อมกันเบิดสองอ่ะ เอา คือบ่ดังเลยตัวหนึ่ง ดังบ่ ดังอันเดียว ดังอันเดียวเนี่ย เบอ เออ ดีด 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 ดีดไหม โอมเลิกๆ เบิ่ง เอ้ย
จังได๋มันบ่ดังเลย โอ้ย
เรียบร้อยตัวนี้เนาะ ไป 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 ไปเนาะ อย่ามันเป่าหลายหน่อย ตาดูดเด้ ไป เดี๋ยวเสื้อให้ก่อน ใส่บ่หอย ปลาเพิ่นก็บ่ใหญ่เทื่อ ปลาเพิ่นก็ได้ โอ้ย เผื่อจิรอ เออ ยามันดอกอันนี้ นี่มาห้อยไว้นี่มันจังบ่เถิง เรื่องห้อยไว้เถียงพุ้น ได้บักอื้อน่ะ กินบ่แล้วบักอื้อน่ะ โอ้ <laughs> ยาสิแกงหน่อไม้
ยายแก้วข้าวนะ ได้จักพรเจ้านะ ได้บ่ฮอดห้าพร
ได้ค่ะ ได้
โอ้ เก่ง
เฮาค่ะ เฮานี่ชุดก่อนหมู่ชุดค่ะ
เดี๋ยวเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วเหรอพ่อ
นั่นแหละ เขา
เออ
โอ้ เกี่ยวบ่ล่ะ เออ จังหน่อย
ใส่ข้าวพันธุ์ 11 บ่
สิแม่น เขาโตสุกเขาเกาะนำอยู่
ข้าวพันธุ์ 11 12 นะพี่น้องเนาะ มีหลายพันธุ์ขนาดข้าวก็ได้ แต่ว่า
ห้อยไว้ก่อนนี่
มันเป็นซ้ำซ้อนเด้ เอา เจ้าบ่ละเมียนบ่ซะ เจ้าบ่กินบ่
กินของเจ้า
โอ้ย กินของข่อยก็จักหน่อย แต่งมากินนี่
เออ
กินข้าวอยู่นี่ละ แดดบ่ มันบ่แดด เป็นหยัง โอ้ย ม่วนไปเนาะ
ส่วนหลายซำโครงเหล็กนี่ ใหญ่สุดนี่เขามีเอาซำนี้เนาะพ่อเนาะ เหล็กตัวใหญ่นั่นน่ะเนาะ
แม่น
เฉพาะเพิ่นจะว่าโครงไม้กับโครงเหล็กนี่ โครงไม้แพงกว่าว่าซั่น ราคาไม้แข็งกว่าเนาะ เอา ไม้นี่เส้นหนึ่ง 300,000 ปลายพุ้นเด้ ตัวใหญ่นี่นะ โอ้ ตัวยาวนะ นี่ๆ ตัวยาวขวางมาสินะ
เมตรหนึ่ง 50
แม่น บัดนี้ถามอยู่แก้งกอกนั่นแหละพี่น้องเนาะ ยาว 8 เมตร เส้นหนึ่ง 500,000 สำยาว 8 เมตรนะ หน้า 15 เด้ ລົງມາແດ່ແມ່ ນັ້ນຂຶ້ນໄປຍັງນັ້ນ ໄປ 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 ລົງມາ ລົງມາ. ສະບາຍດີເດີ <laughs> ມາຊ່ອຍເພິ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າມາເຮັດນຳກັນບໍ່ພໍ່ຊ່າງ ເພິ່ນນີ້?
ເຮົາກໍມາຊ່ອຍ.
ມາ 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 ສາຍຟ້າແລບ. ປາໂທ້ ດອກໄຜ່ກໍແຮງໄດ້ໃຫຍ່ຄັກເນາະ ຄັກອີ່ຫຼີນີ້. ເອົາລູກສາວມານຳໄດ້ມື້ນີ້. <laughs> ເອົ້າເຮີ້ຍ ຕື່ນແລ້ວບັດນີ້.
ລົງມາກິນນົມເລີຍ.
ທຸຊາດູ ສະບາຍດີຢູ່. ທ່ວງແຫຼະ ລົງມາລະ
ລົງໄປຫຼິ້ນນຳອ້າຍປະ.
ທ່ວງແຫຼະ
ທ່ວງອ້າຍ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຢ້ານເດ້.
ລົງໄປຫຼິ້ນນຳອ້າຍປະ. ເຮີ້ຍ ອ້າຍມາເອົາຂະໜົມບໍ່? ເອົາຂະໜົມໃຫ້ອ້າຍປະ. ອ້າຍເອົາຂະໜົມ. ອ້າຍເປັນກະໂຕຂຶ້ນແທ້.
ໂອ້ ແຕນຕອດເນາະ.
ວ່າເຮົາຊິຕອດວ່າກະໂຕເນາະ. ບໍ່ ເພິ່ນເປັນກະໂຕຂຶ້ນໄດ໋.
ແຕນຕອດແນ່ບາດນີ້ ຢູ່ຕູມເຂົ້າກັນບາດນີ້.
ພຸ້ນຢູ່ຂ້າງເບິ່ງພຸ້ນ.
ເຮີບ ໂອ້ ໂທ້ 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 ໂທ້
ເກືອບດີດໜ້າເນາະ. ໃສ່ລູກສາວ ບໍ່ທັນໄດ້ຂຶ້ນເນາະ.
ຢ້ານບໍ່? ຢ້ານຫຍັງ?
ເອົາໃຫ້ອ້າຍໄປບັດນີ້ ໃສ່ລົງ.
ເອົາເສື້ອເພິ່ນເດ້.
ນີ້ເດ້.
ເນາະ.
ໂອ້ຍ
ໄປ ໄປ
ມາຫາອ້າຍມາ. ເອົາອ້າຍ ກົບເລີຍໃຊ່ບັດນີ້. ໄລ່ອ້າຍ ໄລ່ອ້າຍ
ເຮັດບັດນີ້
ໄລ່ອ້າຍບັດນີ້ ໄລ່ອ້າຍ.
ໄປ
ໄປຍັງ? ໄປໃສ? ໄປຫຼິ້ນນຳອ້າຍບໍ່?
ໂອ້
ໄປຍັງເອກສາຍັງ?
ຈຳເຫັນ
ໄລ່ອ້າຍບັດນີ້.
ມາພີ້ ມາພີ້ ເອົາໄວ້ ມາພີ້ ມາພີ້.
ໂອ້ຍ ນ້ອງໄລ່.
ໂອ້ຍ
ອັນນີ້ກໍໄປຈັກຢ້ານຄົນດອກ. ເຫັນໝູແຮງຈືນນະເພິ່ນນະ.
ມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງນີ້.
ໂອ້ ແຮງໄປກ່ອນນະກະ.
ໂອ້ຍ ຍັບບຸນໆໄປເນາະ ແຮງ ໂອ້
ຢາກມີໝູຫຼິ້ນ.
ອອກ ອອກມາພີ້ ສາຍມາແລ້ວ.
ອອກມາພີ້ລູກ.
ມາພີ້.
ນ້ອງແຮງໝຸ່ນເຂົ້າໄປ.
ມັກຕົວໃດເອີຍ ມັກຕົວໃດ ມັກຢູ່ບໍ່? ໂຊໃຫ້ເບິ່ງ.
ໃຫຍ່ໂພດບໍ່ຈັກ.
ງາມຢູ່ບໍ່ນີ້? ຫື?
ປວດເລີຍ.
ງາມຢູ່ບໍ່? ເຂີນຈະເອົາຫາງໃຫ້ນະ.
ลูกสาวเจ้ากับคนลูกสาวเจ้าในใช้โลเสือให้อ้าย
ตัวนี้เสื้อแขนยาวพอดีละกินุ่งเกี่ยวเข้า ตัวนี้ส่งนี่เนาะเพราะว่า อีกตัวนึงนะบาวต้านุ่งแล้วแต่มันใหญ่พี่น้องเนาะกับส่งนั่นนะ เจ้าจะเอาเสื้อแขนยาวหรือเสื้อแขนสั้นเจ้า
ได้ก็ได้
ตัวใดก็ได้
ปันกับอ้ายผัวโต
สีนี่เข้ากับเจ้าลองนุ่งเบิ้งลองซบใส่กันเบิ้งเอา อายเลยเจ้าคืนเลย
อ้าย
น่าจะพอดีดอกเนาะ
สิใหญ่เดินจักหน่อย
หรือว่ามินี่วะนี่ ไปชุดนอนเลยวะนี่
<laughs> หลามเลย
เอาขนมกับนม
หายแล้ว
เอานี่ค่ะ ไป ปั่นกันพูละโต เอาได้ นี่เด้นี่เด้ เบิ้งมือนะเริ่มตูนแล้วเริ่มคันแล้วเนาะ
คันแล้วมือใหญ่หมดเลย
เริ่มคันเริ่มตูนแล้ว
ของอ้ายโลนะของ
ของอ้ายพุ่นของเจ้าอำรถนั่นเด้ ยาบ่อำรถนั่นเด้ยังอยู่ เอ้ยป้าจังชั่นหิวป้าจังชั่นหิวมาส่งคนไป
ได้น้ำอ้ายแล้วนี่ของอีหลาอยู่รถพุโล ไปให้อ้าย
ไปเลยได้บ่านี่ไป
พี่ลูกมาทางพี่มาทางพี่
น้องสายพระพี่พาน้องยางไปทางนี้
อ้ายใหญ่พี่นะ
เพิ่นไปแล้วได้แล้วนะ
กำลังอ้ายพี่
บริญาตได้พี่น้องเอ้ย
ยัดไป เบิ่งแม่ถือ
แม่อ้องให้
เอาถือถือถือ ถือเอาถือ
ไปยัง
ไป
มาพี่มาทางพี่
อ้ายมาน้ำอ้าย
มาทางพี่ไว้
ไป อย่างน้ำอ้ายคุณ
มา
ย่างดีๆให้อ้ายพาไปนะไป
<laughs> พอป่านเดียวกันทั้งนั้นก็เขินทั้งนี้ก็ไล่
อ้ายปบน้องยังไร
เขินได้เพิ่นเขิน
ไปถือซอยอ้ายนี่โอ้ยไป
ไปยัง
แบกขนมไปให้ เอิ้นน้ำลัง
ทาแน่ทาแน่ว่าซั่น
อ้ายบ่ถามปั๊บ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 
ว่าเบิ่งว่าเบิ่งเอา
อ้ายนะอ้ายไปปะ
ไปยัง
ย่างน้ำลังอ้ายย่างน้ำลังอ้าย
ว่าอยู่เฮือนก็มีแต่ไปลิ้นน้ำออกกะพี่น้องเนาะ
น้ำคนหาเพื่อน
ว่า แต่มื้อสิพาเพิ่นออกไปลิ้นน้ำไอ้นนท์ดูนั่นก็มาแล้วก็เหงา บ่มีหมู่ พุ่นเพิ่นเบิดหมู่หลาย
อันนี้
<laughs>
ไปส่งให้อ้ายเด้อ
มามาหิวมา มามาขวบมาขวบมา
ได้เดี๋ยวใช้ให้นะ นี่กับข้าวนี่
ข้าวสุกแล้วใช่พอคือเห็นข้างหดโอ้หนึ่งกุ้มๆอยู่
ต้มต้องปลาเพื่อน
กินกินกิน
ข้าวนี่เอามาทุกง่ายนะล้างมือ
ใช่ใช่กินข้าวกินข้าว โอ้ต้มปองปลา น่าจะพอดีดอกเนาะ ไปได้ไม่ไปกินข้าวยังบ่อยากบ่
ໄປ.
ໃຊ້ນ້ອງບຸນທະວີຈ້ະ.
ເພິ່ນຍັງໂທລະສັບ.
ໄປ ພາໄປກິນເຂົ້າ ມັນຈັ່ງມີເຫື່ອມີແຮງກ່ຽວເຂົ້າ.
ໄປ ໄປກິນ.
ສຽງແມວນ້ອຍນະ.
ພຸ້ນໄປ ພຸ້ນແປນໄປຫັ້ນ.
ແມວຫັ້ນນະ.
ເອີ ຢາກໄດ້ແມວແລ້ວບາດນີ້.
ຢາກໄດ້ແມວແລ້ວ ເຫັນແມວຫັ້ນ.
ຂອງມັກແທ້ໆໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໃຊ່ ຢ້ານຊະບໍ່? ເອົາໄວ້ນຳເຄື່ອງເພິ່ນ.
ແຕ່ບາງຢ່າງ ແຮງຢ້ານມັນບາດນີ້. ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ. ອັນນີ້ຊ່ຳຄືກໍ່ນີ້ ເຈົ້າວ່າຊິໄດ້ທຸບອອກໃໝ່ບໍ່ ຫຼືວ່າກໍ່ຂຶ້ນໄປເລີຍບໍ່?
ເບິ່ງກ່ອນ ຖ້າມັນຖືກກະ
ແນ ເຮົາແນມເບິ່ງນ້ຳຕານີ້ ເຮົາວ່າບ້ຽວເນາະ ເຈົ້າວ່າບໍ່?
ໄດ້ທຸບແລ້ວ.
<laughs> ເພາະວ່າຖ້າເຮົາຊິກໍ່ຕາມໄປເລີຍນີ້ ດຸ້ງແລ້ວບັດລະເນາະ ແບບຍາມເຮົາສາບຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ ເຮັດຍາກ ເປືອງ.
ເອີ
ກິນເຂົ້າບໍ່? ດື້ໆ.
ເອີ ອັນແມວ ແມວ ຫຳ ຫຳ ມາ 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 ອັນແມວເພິ່ນກ່ອນ. ເອີ ມາແມວເພິ່ນກ່ອນ. ໄປ ອັນ ເອີ ຈັບ ຈັບອອກໄປ ຈັບອອກໄປ ຈັບອອກໄປ. ເອີ
ມາ ມາ ມາ.
ໝູນຕິວ ໝູນຕິວ.
ພຸ້ນອະ ໃຊ້ຈະຫົວອາຫານເດ້ ຖອກ ຖອກໃຫ້ມັນກິນນັ້ນແຫຼະ ມັນຖືກກິນປາກະປ໋ອງກັບອັນນັ້ນປີ້ງນະເວີຍ.
ມັກແລ້ວ. ມາ ມາ.
ເອົາ ກິນ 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 ກິນແມ່ ກິນແມ່.
ພັກຜ່ອນຈັກໜ້ອຍ ຍ່ອງຕໍ່.
ກິນເຂົ້າກະກິນນຳເດີ.
ກິນນຳກັນ. ໂອ້ ຂຶ້ນແລ້ວນະ ຂ້ອຍມັກແຕ່ໂຕຈະຂຶ້ນລະ ໂຕບໍ່ຈະຂຶ້ນນອນນະ ຂ້ອຍບໍ່ມັກໂຕນອນ. ເຈົ້າເຂົ້າ ຂ້ອຍກໍມັກແລ້ວນີ້.
ຫາມາຫຍັງຊັ້ນ ມັນບໍ່ແມ່ນຊິນ້ຳໝໍ້ນະ ມາຫຍັງນັ້ນ ໄປຈົກເດ້. ໂຄງນີ້ອີກຈັກມື້ອື່ນແລ້ວບໍ່ໂຫຍ ໂຄງນີ້?
ແຕ່ວ່າຊິໃສ່ໃຫ້ລຽບກ່ອນ.
ເອີ ຂຶ້ນໂຄງແລ້ວກໍໄລ່ສັງກະສີແລ້ວບາດເນາະ. ໂຄງແລ້ວກໍໄລ່ສັງກະສີ
ມາພ້ອມ ໃຫ້ລຽບເລີຍ.
ເພາະວ່າຖ້າໂຄງບໍ່ແລ້ວໄລ່ບໍ່ຖືກໄດ້ສັງກະສີເນາະ. ເຮົາຊິໄປໄລ່ເບິ່ງນີ້ ມັນບໍ່ເປະດອກ. ແຕ່ວ່າໂຄງຫຍັງແລ້ວເປະຢູ່. ເອົາໃຫ້ຊ່າງເພິ່ນກິນເຂົ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ເອີ ບໍ່ຫຼິ້ນ ຢ້ານ ຢ້ານ. ໄປຊະເນາະ ອັນທາງບ່າວຕ້າເອງກໍຄືກັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
นี่ก็ทางน้องบุญทวีเพิ่นก็ไข่ดอกบัดเนาะ มีหมู่มีหยังมา และทางเขาพ่อสอกพ่อช่างเพิ่นก็มาเฮ็ด ระวังไฟปิวเด้อน้องบุญทวีเด้อ ยังดังพื้นซ้ำนี่นะ ลุกทวนๆ อยู่ ใกล้แล้ว ใกล้สิได้อยู่เฮือนใหม่แล้วเนาะ เฮือนหลังเจเชนี่ <laughs> ใกล้สิแล้วแหละ ไปซะอ้ายออกเมือป้าเด้อ โดย โดย กิน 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 โดย โดย เดี๋ยวมื้อหน้าแวะมาใหม่ เนาะ หมากกะแตบนี่ก็น้อยก็เป็นหมากเลย หมากกะแตบหรือหมากถั่วแห่พี่น้องเอ้ย ไป บาดนี้เนาะ เดี๋ยวทางบ่าวต้าก็สิออกไปเข้าก่อนพี่น้องเนาะ อ๋อ รถบ่อคำเนาะ รถแก่เพิ่นมา มาเป็นสายมาทางนี้ หยังเฮ้ย บาดนี้สิขี่กระบะบ่บาดนี้ฮะ สิขี่กระบะบ่ สินั่งชมวิวบ่
นั่งเป็นบ่ มันก็ออกอยู่แล้ว
มันยังบ่นี่ ต้องได้ใส่น้ำยา ไป ไป บาดนี้ไป ไป พ่อเมือป้าได้ไป บ่นั่ง บ่นั่ง ไป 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 มันเปื้อนน้ำมันพืชไป ยังเมือกรุ่นอยู่ค่ะ ไป ไป โอเค พี่น้องเนาะ จังใดก็เอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อ พี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย